คุณบอริงขอสอบถามครับพี่อูทรัพย์ที่โดนยึดทรัพย์แล้วเราต้องไปซื้อกับเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ เจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์ เดี๋ยวนะยึดทรัพย์ ถ้าโดนยึดทรัพย์ก็ยังเป็นของเราอยู่ถ้าโดนยึดเฉยๆ ถ้าโดนยึดเฉยๆทรัพย์ยังเป็นของเราอยู่คุณก็ไปจ่ายใช้คำนี้ถ้าทรัพย์โดนยึดแต่ยังเป็นของเราอยู่เอาเงินไปใช้หนี้เขาครับเอาเงินไปใช้หนี้เขาแล้วก็เอาเอาทรัพย์คืนครับแต่ถ้าทรัพย์ถูกขายทอดตลาดและเจ้าหนี้ซื้อไปอันเนี้ย ไม่ใช่ไปปิดหนี้แล้วอันนี้ต้องคุยกันว่าเฮ้ยที่มึงซื้อไปเนี่ยกูขอซื้อคืนได้ไหม อ่าทีนี้เขาจะขายคืนคุณเท่าไหร่ก็ได้นะไม่ใช่ว่า คุณเป็นหนี้เขาห้าล้านบาทแล้วเขาซื้อทรัพย์ไปในขายทอดตลาดซื้อไปของเขาแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยทรัพย์เนี้ยกูเป็นหนี้มึงแค่ห้าล้านกูจ่ายแค่ห้าล้านจบเขาจะขายคุณเท่าไหร่ก็ได้นะเขาจะขายคุณหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านก็ได้นะเพราะมันไม่ใช่การชำระหนี้แล้วมันเป็นการซื้อคืนทรัพย์มันคนละเรื่องกันแหละนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน คุณสมพงษ์เนี่ยรถยนต์ยึดไปแล้วส่งไปได้เจ็ดแสนแต่ก็ยังมาเรียกเก็บอีกแต่บางยี่ห้อก็ไม่เห็นตามมาเก็บก็เรื่องปกติฮะเขาต้องเก็บอยู่แล้วพี่ ดุษณีเดือนนี้เราตั้งใจจะไม่จ่ายไม่ไหวก็หยุดจ่ายครับคุณวรากร เอาเงินไปจ่ายที่กรมบังคับคดีบางส่วนดอกเบี้ยจะลดไหมครับ ดอกเบี้ยลดไม่ลดต้องคุยกับเจ้าหนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้ นะครับเจ้าหนี้มันลดให้ก็คือลด คือคำสั่งศาลหรือคำพิพากษาศาลเนี่ยมันก็เป็นกรอบ เป็นกรอบและก็เป็นกระบวนการเอาไว้ยึดทรัพย์ได้แต่สมมติศาลสั่งว่าเป็นหนี้หนึ่งล้านบาทให้ชำระดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ถ้าเจ้าหนี้บอกว่าไม่เป็นไรคุณเอามาให้ผมล้านหนึ่งแล้วดอกเบี้ยผมไม่เอาเลยก็ได้นะแต่มันขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรมบังคับคดีหรือขึ้นอยู่กับศาล คุณปิยพงศ์นะตอนที่ยังจ่ายไหวไม่มีข้อเสนอดีๆแต่รอหนี้เสียก่อนเดือนที่แล้ว การ์ด X เสนอลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จ่ายไม่ไหวแล้ว <laughs> เออเห็นไหม เห็นไหมเออต้องฉลาดในการแก้หนี้สิคุณสนต้องลงปรับโครงสร้างหนี้แล้วยอดหนี้มันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเอ้ยการปรับโครงสร้างหนี้จะไปเพิ่มนี่คุณไม่เห็นตัวอย่างอ่ะเนี่ย เออเนี่ยที่เขาพิมพ์พิมพ์กันเข้ามาเนี่ยแต่ละคนก็ haircut กันทั้งนั้นเลยอ่ะอืม คุณแซมเคสของผมที่ haircut ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถต่อรองได้อีกนะครับต้องขอบคุณคุณอู๋มากๆนะครับที่แนะนำแนวทางรอดตอนนี้เลยกำลังจัดสรรเงินมาต่อเงิน และจัดมาบางส่วนชำระหนี้เออเห็นไหม แน่มันเป็นอย่างเงี้ย เออจะมาด่าผมกันทำไมอ่ะว่าผมให้หยุดจ่ายหยุดจ่ายเห็นป่ะ เนี่ย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้าหน้าที่แม่งสึกทะลึ่งมากระซิบอีกบอกว่าลดได้อีกนะแต่พี่พอเหอะพี่ <laughs> พอแล้วพอแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จบจบไปนะไปเซ็นสัญญาแล้วก็ไม่ใช่เซ็นดูใบยืนยันยอดปิดมาก่อนนะแล้วค่อยจ่ายเข้าไปนะให้เขาทำจดหมายยืนยันยอดปิดมาก่อนแล้วค่อยจ่ายเข้าไปนะเอออย่าไปจ่ายทะลึ่งตึงตังนะเดี๋ยวมันเบี้ยวเราเอ้ยที่พูดมาแบงค์ผู้ใหญ่ยังไม่อนุมัติผมแค่พูดเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ได้กูต้องมีจดหมายยืนยันยอดปิดหนี้มาก่อนนะครับ คุณ Happy Peak Money Thunder แจ้งปรับโครงสร้างแล้วสูงกว่ายอดหนี้จริงค่ะ พวก non bank มันก็อย่างนี้แหละนะ ถ้าไม่ถ้าไม่สุดๆจริงๆ อย่าไปกู้นะ non bank ผมบอกเลย อย่าไปกู้ เป็นหนี้สี่บัตรยอดหลักแสนทุกใบ บ้าน สองจุดสาม ล้านต้องผ่อนต่อไหมคะ อ้าว ก็ขึ้นอยู่กับพี่ผ่อนไม่ไหวก็ไม่ต้องผ่อนละครับ ก็อยู่บ้านฟรีไปเลยครับ รอจนกว่าเขาจะมายึด ก็มีเป็นปีอะฮะ ก็มีเป็นปีอะกว่าจะมายึดอะ เออ นะ ตอบฟันธงไม่ได้นะ คุณดุษฎีว่าตอนนี้เราเริ่มส่งไม่ไหว เราจะเดินเข้าไปหาแบงค์เพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้เองหรือว่าเอาอีกแล้ว ก็ผมบอกแล้วว่าพี่ อ่ะ พี่เป็นหนี้แบงค์อะไร อ่ะ เป็นหนี้แบงค์อะไร อ่ะ เป็นหนี้แบงค์อะไรครับ บอกมาที่ครับ อืม บอกมาเลย เป็นหนี้แบงค์อะไร พิมพ์มาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตอบให้ เป็นหนี้แบงค์อะไรครับ พี่ดุษฎีเป็นหนี้แบงค์อะไรครับ คุณบายฮาร์ดมิวสิก ถ้าไม่จ่าย เอส เอ็ม อี ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน สี่แสน บาทจะโดนยึดอะไร ก็ไม่มีหลักทรัพย์ยึดอะไร ก็ผมไม่รู้คุณมีทรัพย์อะไรป่ะล่ะ คุณมีอะไรให้ยึดไหมล่ะ เออ คุณมีอะไรให้เขายึดไหมล่ะ ถ้าไม่มียึดเขาก็ไม่รู้จะยึดอะไรคุณอะไร ครับ มียึดไหมล่ะ ไม่มีก็ไม่มีรู้จะยึดอะไรอะครับ คุณมีทูเบนว่าเจ้าหนี้สามารถเช็คการโอนบ้านก่อนโนติสได้ไหมครับ คือเขาต้องสืบทรัพย์ก่อน เขาถึงจะรู้ว่าคุณโอนไป ถ้าเกิดเขาเช็คเจอ ถ้าเกิดคุณโอนก่อนโนติสไงก็ไม่ผิดนี่ ก็ไม่ผิดดิ เช็คก่อนได้ไหม ส่วนใหญ่แบงก์มันจะสืบทรัพย์ ถ้าลูกหนี้มีเริ่มมีอาการ ส่วนใหญ่มันจะสืบทรัพย์อยู่แล้วนะ สืบทรัพย์อยู่แล้ว บางทีคุณปกติอยู่มันยังสืบเลยนะครับ มันไม่ยากนี่สืบอ่ะ อืม ผมยังสืบได้เลย ไม่ยากหรอก ไปฮาร์ดว่าการบ้านผ่อนกับธอสรถติดไฟแนนซ์ค่ะ ถ้าไม่จ่ายไม่ทรัพย์ อ๋อ บ้านผ่อน อ๋อ ถ้ามีบ้านก็แปลว่ามีทรัพย์ไงครับ มีบ้านมันก็ยึดบ้านนะครับ มันก็ไปยึดบ้านที่ผ่อนออมสินได้ครับ ไม่ธอสผ่อนออมสินได้ครับ แต่รถติดไฟแนนซ์ยึดไม่ได้นะ ก็แปลว่าถ้าคุณไม่จ่ายนะครับ สินเชื่อ เอส เอ็ม อี เนี่ย สี่แสน บาทเนี่ยนะครับ เขามีสิทธิ์ไปยึดบ้านที่ผ่อนกับออมสินได้ครับ พี่ดุษฎีบอกว่าเป็นหนี้แบงก์ออมสิน ก็ลองเข้าไปดูดิพี่ เออ ลองเดินเข้าไปหาเขาดูว่า เออ ถอดผ่อนไม่ไหวแล้ว ปรับโครงสร้างหนี้ให้หน่อย เออ ลอง ลองเข้าไปดูนะ แล้วดูดิว่ามันจะปรับให้หรือเปล่า อืม มันก็คงทำหน้างงๆอ่ะ อะ อะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ผมแนะนำนะอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวมันโทรมาทวงหนี้พี่น่ะ ใช้จังหวะที่มันโทรมาทวงอ่ะ เออ พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ ช่วยพี่หน่อย ปรับโครงสร้างหนี้ เออ แต่ถ้าเดินไปหาเขาเองดุยๆ ไม่ ไม่มีทางที่มันจะทำให้หรอก คุณแฮปปี้พิก ถ้าระหว่างปรับโครงสร้างหนี้เราโอนบ้านหรือทรัพย์สินได้ไหมคะ ถ้าจริงๆแล้วอ่ะ ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้ถ้ายังไม่ ไม่ ไม่มีโนติสก็ไม่ผิด แต่ถ้ามีโนติสแล้ว แล้วเราไปปรับโครงสร้างหนี้ แล้วเราผ่อนปกติในการปรับโครงสร้างหนี้ แล้วเราโอนทรัพย์ ตามหลักการก็ถือว่าผิดนะครับ ถือว่าผิดแต่เขาจะเล่นเราก็ได้ เออ นะ แต่ถ้าเกิดโอนก่อนโนติสนะ แล้วไปปรับโครงสร้างหนี้ ไม่ใช่สิ ถ้า ถ้ายังไม่มีโนติส ปรับโครงสร้างหนี้แบบยังไม่มีโนติสจะทำอะไรก็ได้ แต่ถ้ามีโนติสก่อนแล้วปรับโครงสร้างจะเอาออกก็ถือว่าผิด ถ้าเขาจะเล่นคุณนะ คุณวรากรอีกสองปีกรมบังคับคดี ครบสิบปีแล้วกรมบังคับคดีจะยัดอายัดเงินอีกหรือเปล่า ก็หมดอายุความเขาอายัดไม่ได้แล้วครับ หมดอายุความอายัดไม่ได้แล้วแต่ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าไม่แน่ใจถ้าไอ้ที่มันอายัดไปแล้วมันจะเกาะเป็นปลิงคุณไปเรื่อยๆจนแบบหมดหนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่เคยคุยกับทนายมันบอกว่าก็จบนะหมดอายุความก็คือจบอ่ะโอเคไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> ติดตามผมในช่องไปเรื่อยๆแล้วกันสวัสดีทุกท่านโชคดีนะครับอย่าไปเครียดมากกับหนี้ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ